มาแล้วค่ะทุกคนตะหลิงมาแล้ว รายงานตัวอย่างเป็นทางการกลับมาทำงานแล้วบอกเลยว่าพร้อมลุยพร้อมแจกความสดใสแบบเต็มแม็กแฟนๆเตรียมหัวใจเตรียมแรงเชียร์ให้พร้อม มาปุ๊บก็ออกเดินทางปั๊บพร้อมทำงานค่ะทะลิงเดินทางไปมาเลเซียเรียบร้อยแล้ว ขอให้การเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะลูกขอให้ทุกงานราบรื่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและพลังดีๆ แฟนๆทางนี้ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยไปพร้อมกันนะคะถ้าลิงไปปังไปเฉิดฉายและกลับมาพร้อมโมเมนต์น่ารักน่ารักแน่นอน ทุกคนได้เห็นหน้าตะหลิงแล้วชื่นใจเยย แค่ยิ้มเดียวก็เติมพลังหัวใจแบบเต็มร้อยหลิงรีบบินไปทำงานค่ะทุกคน งานยูสลีนรอบนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนทั้งออร่าทั้งความละมุนและความน่ารักคือมาเต็ม เตรียมใจรอความปังความว้าวและโมเมนต์ละลายใจได้เลย มาเลเซียก็ต้อนรับน้องหลิงของเราไม่ธรรมดานะเนี่ย เอาเถอะทุกที่ของตะหลิงก็ไม่ธรรมดาหมดแหละ แล้วรู้เปล่าคะตะหลิงว่ามีคนคิดถึงเยอะมาก และคนที่คิดถึงมากที่สุดก็คือแฟนดอม แล้วก็อีกคนหนึ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นใคร ขอให้ลูกเดินทางไปทำงานอย่างปลอดภัยนะคะ ดูแลตัวเองดีๆทำงานได้เต็มที่ และที่สำคัญห้ามตกหัวใจใครกลับมานะ เพราะหัวใจของตะหลิงแฟนดอมขอจองไว้แล้ว ส่งกำลังใจไปเต็มกระเป๋ารอรับความคิดถึงกลับมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วพวกเราทุกคนก็จะนั่งรอลุ้นไปพร้อมกันว่าแม่ๆที่มาเลเซียเขาจะว้าวพี่ลิงของเราขนาดไหน ขอเดาไว้ก่อนเลยนะว่า ต้องว้าวเหมือนทุกที่ที่ผ่านมาแน่นอน เพราะพี่ลิงของเราไม่ธรรมดา ทั้งเสน่ห์ทั้งออร่าแค่ยืนเฉยๆก็สะกดทุกสายตาแล้ว รอดูโมเมนต์ปังๆเสียงกรี๊ดและความภูมิใจของแฟนดอมได้เลย พี่ลิงไปไหนที่นั่นต้องสั่นสะเทือนเสมอ คิดถึงคนพี่ แต่ไม่ได้ลืมคิดถึงคนน้องนะคะ รู้แหละว่าเหงาถึงได้ออกมาทำอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้ ไม่เจอหน้าครึ่งเดือน ออกมาแค่แป๊บเดียวแล้วก็บินไปหล่อต่อที่มาเลเซียแบบไม่ให้ตั้งตัว พี่ไปทำงานค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาทำงานให้เต็มที่นะคะ พี่หลิงเสร็จงานรีบกลับมาเลยนะ ที่ประเทศไทยยังมีความรักความคิดถึงและหัวใจของแฟนๆรออยู่เต็มอ้อมกอด ไม่ว่าพี่หลิงจะไปไกลแค่ไหนความห่วงใยจากบ้านเรายังตามไปเสมอ เดินทางปลอดภัยทำงานราบรื่น แล้วกลับมาพร้อมรอยยิ้มและโมเมนต์ดีๆนะคะ สุดท้ายนี้แฟนดอมขอส่งกำลังใจไปถึงพี่หลิงทุกย่างก้าวที่ไทยยังรอ ยังรักและ support เสมอ อย่าลืมกลับมาเร็วๆนะคะพี่หลิง ใครที่กำลังรอพี่หลิงเหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Meena Entertain เพื่ออัปเดตทุกความเคลื่อนไหวไปด้วยกันนะคะ